สวัสดีครับ ผมกิติแสงชูรัตน์ครับ ปรินาสกลนคร วันนี้มาดูแปลงสาธิตครับ ปีนี้ผมทำข้าวนาปังเป็นแปลงสาธิตนะครับ ใช้ชีวภาพล้วนๆครับโสมแดงนะครับโสมแดงบวกอะมิโน ก่อนหว่านนะครับ ก่อนหว่านผมแช่ ใช้น้ำแช่ด้วยอ่วงมังกรนะครับ น้ำประมาณครึ่งค่อน ไหนะครับ แล้วก็ โสมแดงหนึ่งฝาแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ แช่ไว้หนึ่งคืนแล้วก็หลังจากนั้นก็มาหว่านนะครับ หว่านได้สิบวันข้าวขึ้นประมาณ แปดถึงสิบ เซนนะครับ ผมก็ฉีดพ่นโสมแดงบวกอะมิโน นะครับ แล้วก็ฉีดทุกสิบวันนะครับ แล้วก็ช่วงข้าวตั้งท้องผมใช้ควิกนะครับ ใช้ควิกฉีดแล้วก็ข้าวขึ้นได้สวยมากครับรวงโต รวงใหญ่มากนะครับ สวยจริงๆครับ ข้าวหนานะครับ ตอนนี้นกกำลังชมมา ไล่นก หลายวันแล้วนะครับ ไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่เพราะว่าแปลงมันมีแค่แปลงเดียวในเขตนี้นะครับอยู่ ในกลางป่าด้วยซ้ำนะครับนกเยอะจริงๆนะครับแต่ข้าวก็ ดกหนานะครับ กินข้าวปลอดสารกินอาหารปลอดพิษชีวิตปลอดภัยนะครับโสมแดงเป็นชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยิ่งใช้ยิ่งชอบครับผม